ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันชุลมุนวุ่นวายที่มันสับสนจะไปไหนต่อ
ค่ะ จะไปยังไง
จะอย่างไร จะไปไหนต่อ
ค่ะ
อยู่ๆก็มีการชูดประเด็นนายกชั่วคราวขึ้นมา
มันมาจากไหนเนี่ย สงสัยมากเลยพี่ดนัยประเด็นเนี้ยมันมาจากไหนใครตั้งมันเนี่ย มันมาจากไหนที่มาที่ไปเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องนะ มันเริ่มจากสภาพ รัฐบาลนายกอิงที่
ค่ะ
แทบจะไม่เหลือชิ้นดีถูกชำแหละเป็นชิ้นๆแทบจะไม่เหลือชิ้นดี
อืม
ถามกันว่าเป็ดง่อยหรือไม่อยู่ได้อีกกี่วันอะไรประมาณนั้น เป็นทางตันของประเทศทางตันของการเมืองหรือไม่จะผ่านทางตันอย่างไร ท่ามกลางคำถามเหล่านี้อยู่ๆมันก็มีการชูดประเด็นกันขึ้นมา
อืม
เอ๊ะ ภูมิใจไทย
หรือ
กับประชาชน
อืม
แท็กทีมกัน ชูดนายกชั่วคราวขึ้นมาปะผุสถานการณ์ดีไหม
เพื่อไม่ให้ไปถึงทางตันไม่ให้เกิดวิกฤต
อยู่สัก3 เดือน 6 เดือนอยู่ให้งบประมาณแผ่นดินมันผ่านเสียก่อน
ค่ะ
จากนั้นก็ยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่รีเซ็ตกันใหม่ดีไหม
ค่ะเป็นข้อเสนอไง
เป็นข้อเสนอ
แต่ใครจะสนองไหมดูอีกทีนะ
ก็ไม่รู้สิครับ
<laughs> ใครจะสนองบ้าง
ใครเริ่มก่อนไอ้เรื่องนายกชั่วคราว
มาจากไหน
เพื่อภารกิจเดียวในช่วงเปลี่ยนผ่านประเทศ
ค่ะ
ผ่านงบประมาณแผ่นดินแล้วก็นำไปสู่การยุบสภา
เพื่อเลือกตั้งใหม่
ปรับผูสถานการณ์ชั่วคราว คำถามก็คือใครชูดแนวคิดนี้ขึ้นมา
ค่ะไอเดียใครเนี่ยจุดเริ่มต้น
ใครเริ่ม ใครเอาด้วยหรือไม่ไม่รู้นะ
อืม
ภูมิใจไทยเริ่มประชาชนเริ่มหรือต่างคนต่างเริ่ม
อืม
หรืออย่างไรยังเป็นคำถามนะแต่ที่แน่ๆเมื่อวานนักข่าวไปถามหัวหน้าเท้ง
ค่ะ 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 ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
หัวหน้าพรรค
ประชาชน
โอเค
ค่ะ
นักข่าวถามหัวหน้าเท้
ค่ะ
งว่า
อืม กระแสข่าวใช่ไหม
เรื่อง ภูมิใจไทยเขามาเสนอ
เสนอตัวเป็นนายกชั่วคราวเหรอ
แนวคิดอนุทินนายกชั่วคราว ทางพรรคสีส้มว่าอย่างไร
ไปฟังกันนะ
ไปฟังกันสักนิดสิครับว่า
ฟังกันดีๆนะ
หัวหน้าเท้งตอบอย่างไรเชิญครับ
ตอบอย่างไรอ่ะ เชิญค่ะ
สมาชิกพรรคบอกว่าอาจจะเป็นตัวเป็นนายกชั่วคราวนะครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างให้จุดยืนประชาชนเห็นว่าไงบ้างตรงนี้
ครับ ครับ ครับเรื่องนี้ก็ผมต้องเรียนตามข้อเท็จจริงนะครับว่ามีการพูดคุยกันอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยผมขอยังไม่สื่อสารในตอนนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับแต่ว่ายืนยันอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรามองว่าการเมืองไม่เคยถึงทางตัน การ
ตัวเลือกเป็นคุณอนุทินพรรคประชาชนพร้อมที่จะโหวตหรือลงมติให้หรือคุณอนุทิน
ครับ ขออนุญาตตอบว่ายังไม่อยากลงรายละเอียดนะครับยังไม่ได้อยากยืนยันนะตอนนี้เพราะว่าการยืนยันทางออกใดทางออกหนึ่งเนี่ยผมเองพูดฝ่ายเดียวไม่ได้ นะครับสุดท้ายก็ต้องทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางพรรคภูมิใจไทยหรือคุณอนุทินเองด้วยเนี่ยเขาก็ต้องเห็นด้วยกับเราที่ผ่านมาเป็นการหารือนอกรอบเป็นการหารืออย่างไม่เป็นทางการนะครับถึงตัวเลือกความเป็นไปได้ต่างๆนะครับผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์แบบไหนการตัดสินใจนะครับของพรรคประชาชนต่อจากนี้เนี่ยเราจะใช้จำนวนเสียงสสในสภาทั้งหมดเท่าที่เรามีเพื่อเปิดประตูเดินต่อสร้างทางออกให้กับประเทศนี้ครับ
โอเค สองคำถาม
ค่ะ
สองคำตอบชัดเจนไหม
อืม
เริ่มจาก ถามว่าภูมิใจไทยมาคุยเรื่องอนุทิน นายกชั่วคราวหรือไม่
อืม
คำตอบก็คือเรื่องนี้ต้องเรียนตามข้อเท็จจริงว่ามีการพูดคุยกันตลอด
แสดงว่ามีการคุย
แต่ในรายละเอียดขอยังไม่สื่อสารในตอนนี้
อืม ก็ไม่บอกรายละเอียดแล้วกันแต่ยอมรับว่ามีการคุย
ถ้าฟังดูตามนี้คล้ายกับว่า
แปลได้แบบนี้
คนเปิดประเด็นนายกชั่วคราวเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ในช่วง 3-6 เดือน
อืม
เริ่มมาจากภูมิใจไทย
ใช่ค่ะ
แล้วมาขายความคิดกับพรรคประชาชน
ถ้าฟังแบบนี้ พรรคประชาชนให้ประชาชนเอาด้วยไงมันถึงไปต่อได้ไงอืม
ถูกต้องคำถามที่สอง ถ้าพรรคสีส้มจะโหวตให้คนอนุทินนายกชั่วคราว บนเงื่อนไขอะไรมีเงื่อนไขหรือไม่อะไรประมาณนั้น
อืม
ปรากฏว่าคำตอบก็คือขอยังไม่ลง รายละเอียด
ยังไม่อยากยืนยันตอนนี้
ยังไม่อยากยืนยันในตอนนี้
พูดง่ายๆก็คือไม่อยากผูกมัดอืม
พูดฝ่ายเดียวไม่ได้สุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งภูมิใจไทยก็ต้องเห็นด้วยกับเรา
อืม
วงเล็บนะวันนี้หัวหน้าเท้งกับหัวหน้าหนูเขาจะได้คุยกันนะ
ใช่ค่ะวันนี้เขาต้องคุยกันค่ะเป็นฝ่ายค้านเต็มตัว
วันนี้เขานัดคุยกันตอน9 โมง
ใช่แล้ว
วันนี้เขานัดคุยกันตอน9 โมง
อืม
ไม่ใช่เรื่องคุยกันภาษาฝ่ายค้านด้วยกัน
ค่ะแล้วคุยกัน
แต่ความหมายมากไปกว่านั้นก็คือท่าทีทางการเมืองวงเล็บเรื่องนายกชั่วคราวปรับภูมิสถานการณ์
คือ
3-6 เดือนแล้วยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่
อืมเดี๋ยวนักข่าวต้องถามแน่นอนวันนี้ต้องมีคำตอบอะ
หัวหน้าเท้งหัวหน้าหนูก็ต้องคุยกัน
คุยกันให้จบกันในห้องนะแล้วมาตอบนักข่าวด้วย อืม
นะโอเค นั่นก็คือบ่ายๆที่พรรค
ค่ะ
ประชาชนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พอตกเย็นๆ ที่พรรคภูมิใจไทยนักข่าวก็ไปล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็เอาไมค์จ่อปากคุณอนุทิน
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยต้องถามปีประเด็นนี้ต้องถามคุณอนุทิน
ถามถึงเรื่องกระแสข่าวเสนอตัวเองเป็นนายกชั่วคราว
นายกชั่วคราวว่ายังไง
ไปฟัง
ไปฟังซิว่าคุณอนุทินตอบอย่างไรลองดูแล้วกันนะคะเชิญค่ะ
ขอความชัดเจนหัวหน้าเรื่องนายกชั่วคราวหลังจากมีกระแสข่าว
ก็ยังงงอยู่ว่ามีกระแสข่าวได้ยังไงผมยังไม่มีเวลาดูคลิปนะครับแต่ว่า เมื่อวานมันมี อะไรอ่ะมีมันขึ้นคลิปอยู่ บอกว่าผมเสนอตัวเป็นนายกชั่วคราวผมก็ไม่รู้ผมจะไปเสนอเมื่อไหร่ นะครับทุกอย่างมันยังไม่ใช่เวลา ก็ ไม่รู้ว่าเป็นการ ทำ I.O. ของใครหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้เรื่องเมื่อเช้าก็เหมือนกัน ที่ว่าผมประสาน อะไรพรรคภูมิใจไทยประสานอะไรเสนอตัวผมเป็นนายกชั่วคราวผมก็มาถามทั้งพรรคเลยว่าใครเป็นคนประสานไปก็ไม่มีใครบอกไม่มีใครรู้เรื่องสักคน ก็ต้องขอปฏิเสธณขณะนี้ซะก่อน
คุณเทงก็บอกว่าได้ยินสัญญาณมาให้มาถามทางนี้
นะครับ ไม่ถ้าเป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยต้องสัญญาณต้องฟังผมฮะต้องฟังคนพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ทีนี้เอาเรื่องความพร้อม
เราไปพูดข้ามพรรคกันไม่ได้
ครับ
ความเป็นไปได้ล่ะคะคุณอนุทินความเป็นไปได้ที่จะแบบขึ้นเป็นนายกอะค่ะ
ทีนี้ความเป็นไปได้ยังไง
ตอนนี้ประเทศไทยเรายังมีนายกรัฐมนตรีอยู่เพียงแต่ท่านหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่ง ของศาลรัฐธรรมนูญเพราะนั้น เรายังไม่ไปพูดอะไร ที่มันเกินเลยจากนี้นะครับ
ชัดเจนไหมครับ
เป็นไงฟังคำตอบคุณอนุทิน
เอาคลิปหัวหน้าเท้ง
ค่ะ
มาประกบกับคลิปของหัวหน้าหนู
ค่ะเป็นไงคะ
จับความได้ดังนี้ หัวหน้าเท้งไม่ปฏิเสธที่มีข่าวว่าภูมิใจไทยส่งสัญญาณเข้ามาว่า
ค่ะและมีการคุยกันตลอด
เอาอนุทินเป็นนายกชั่วคราวดีไหม3 เดือน 6 เดือนปรับผูสถานการณ์แล้วก็รีเซ็ตกันใหม่
ค่ะ ใช่เสร็จแล้วต้องไปสู่การเลือกตั้งนะไปในกรอบเวลาที่กำหนด
ไม่ใช่แค่ไม่ปฏิเสธหัวหน้าเท้งยังตอบว่าเราก็มีการหารือกันอยู่เรื่อยๆ
คุยกันตลอด ใช่คุยกันเรื่อยๆคุยกันตลอดแสดงว่าคุยนะ
ตัดภาพกลับมาที่หัวหน้าหนูผมไม่รู้เรื่อง
แต่ฟัง มาฝั่งภูมิใจไทยงงใครเสนอ
ใครไปคุยกับ หัวหน้าเท้งใครไปคุยกับพรรคสีส้ม
ใครไปประสานงาน
แล้วพรรคสีส้มคุยกับใครในพรรคภูมิใจไทยผมยังไม่รู้เรื่อง
บอกถามในพรรคแล้วใครประสานงานยังไม่รู้เลยว่าใครประสาน
ถามว่านักข่าวถามว่าหัวหน้าเท้งได้รับสัญญาณมาจากภูมิใจไทย ก็ถูกย้อนถามทันทีหัวหน้าหนูบอกว่าถ้าเป็นเรื่องภูมิใจไทยสัญญาณต้องมาจากผม
ก็จริงอ่ะ
แล้วก็ต้องฟังผม
หัวหน้าพรรค
เอาอะ
แล้วยังไงต่อเนี่ย
ไม่ทราบ